ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ส่งข่าวประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทางประกันสังคมนะครับ เตรียมที่จะจ่ายเงินดูแลผู้ประกันตนหลังสงกรานต์นะครับ มาเช็ครายละเอียดเงื่อนไขกันนะครับ ก็ขอขอบคุณจากนะครับ ท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับ คุณบุญสงฆ์นะ ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมเนี่ยเตรียมเงินประมาณ สิบ กว่าล้านบาทนะครับ ที่จะจ่ายเงินดูแลให้กับผู้ประกันตนที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นผู้ประกันตนท่านใดนะครับ หรือว่าเป็นทายาทผู้ที่มีสิทธิ์สามารถยื่นขอรับผลประโยชน์ทดแทนได้ภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ประสบเหตุ หรือว่านับตั้งแต่วันที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นะครับ สามารถทำเรื่องขอได้ที่สำนักงานประกันสังคมที่กรุงเทพนะครับ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพนะ ทั้ง สิบสอง แห่ง หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปตามที่สาขาแต่ละจังหวัดนะครับ ที่ท่านอาศัยอยู่นั่นเองครับ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก เบอร์นี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้สำหรับเงินดูแลผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ รวมถึงบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือแต่อย่างใด อันนี้สตางค์ตอบเคลียร์นะครับ ซึ่งทางประกันสังคมเนี่ยเตรียมเงินให้ท่านเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าท่านเนี่ยต้องไปโทรหรือว่าสอบถามข้อมูลว่าอยู่ในเงื่อนไขที่เขาเนี่ยจะช่วยเหลือหรือไม่นั่นเองครับ หากคุณอยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าให้สตางค์ติดตามข่าวอะไรเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ส่งให้ฟรี ไม่คิดตังค์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประโยชน์ของคุณผู้ชมด้วยนะ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ